สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูกันเนาะว่า พลังงาน ด้านใดที่ออกมาเป็นผลบวกกับทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ เรามาดูกันเนาะเป็นแนวทางนะคะ เรามาดูกันก่อนอื่นยายขอขอบคุณมากทุกการติดตามนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ยาย ขอให้ ทุกคนโชคดีนะคะ การงานนะคะ การงานต้องรวบรวมต้องการติดต่อสื่อสารนะคะ ทั้งในประเทศนอกประเทศได้หมดเลยการติดต่อสื่อสารนะคะ นี่คือพลังงานด้านด้านบวกของคุณนะคะ มาแล้วค่ะ พระเจ้าเปิดทางให้คุณแล้วนะคะ รับไปเลยค่ะ พลังงานด้านบวกเกี่ยวกับการงาน จะสำเร็จและรวบรวมได้โดยการ เปิดโอกาสให้ตัวเองติดต่อสื่อสารทั้งภายในและภายนอกประเทศนะคะ คุณอยากได้อะไร คุณต้องใช้วิธีการสื่อสาร ที่ฉลาดแล้วก็เป็นบวกกับตัวเองนะคะ ตอนนี้พระเจ้าเปิดทางแล้วค่ะ เรามาดูภาพรวมกันนะคะว่าเป็น พลังงานแบบใดกันบ้างเนาะ เรามาดูกันนะคะ เรา มาดูว่า จะเป็นอย่างไรกับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ เรามาดูกัน ขอให้ทุกคน ประสบแต่คำว่าโชคดี โชคดีนะคะ สองไม้เท้าก็คือการพลังงานแห่งการติดต่อสื่อสาร การที่มีช่องทางให้ให้ติดต่อสื่อสารมองให้ออกนะคะ มองให้ออกเลยว่าจะเป็นช่องทางใดนะคะ แค่ขอคุณมองให้ออก ว่าจะเป็นช่องทางใดนะคะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้ว High Priestess เป็นผู้อย่างรู้ คุณเป็นผู้อย่างรู้ เป็นผู้มีสมองฉลาดปราดเปรื่อง เป็นผู้ที่ คิดและทำอะไร รอบคอบมาก คุณ มีโอกาสนะคะ ขอให้ศึกษาศึกษาให้ให้ละเอียดเลยค่ะ ให้ละเอียดกับชีวิตตอนนี้เลยว่าคุณจะไปในแนวทางไหนนะคะ ชีวิตที่คุณหวังไว้คือ ความเป็นอิสระ และงานจะสำเร็จทุกอย่างเมื่อสำเร็จแล้วชีวิตคุณจะปลอดโปร่งโล่งนะคะ เป็นเป็นเป็นพลังงานที่เชิงบวกมากเกี่ยวกับด้าน ความสำเร็จด้านการงานนะคะ การงานการสื่อสาร ของคุณต้องมานะคะ เพราะว่า อันนี้คือหัวใจสำคัญนะคะของการที่จะก้าวต่อไป ถ้าคุณมองช่องทางออก มีแสงสว่างอยู่ข้างปลายปลายสุดนู้นน่ะ คุณต้อง ก้าวต่อไปนะคะ ก้าวต่อไป นะคะ ขอให้เป็น ขอให้คุณคิดถึงพลังบวกของคุณนะคะ ทุกอย่างที่คุณมองไปข้างหน้า นะคะ นี่คือสเต็งคุณทำได้และเอาอยู่ ทุกช่องทางที่เป็นของคุณ ขอให้เป็นพลังบวกของคุณนะคะ อันนี้คือสิ่งใดที่ทำก็แล้วแต่ขอให้เป็นผลบวกกับตัวคุณ แล้วคุณจะผ่านผ่านไปนะคะ ช่องทางที่มองออกไปเนี่ย ต้องเป็นผลบวกกับตัวคุณนะคะ มันถึงจะ สำเร็จนะคะ คือการเอาตัวรอดของคุณ ไปได้เลยนะคะ ก้าวไม้เท้าใกล้แล้วค่ะ ถึงจะเหนื่อยถึงจะหน่ายถึงจะลำบากยังไงใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะสำเร็จ นี่ก้าวไม้เท้าเนี่ย ด้วยความฉลาดของคุณ ผลงานจะออกมาอย่างดีนะคะ ความฉลาดบวกบวกความอดทนนะคะ ความฉลาดในการสื่อสาร เป็นกุญแจสำคัญนะคะ จุดเริ่มต้นของคุณ เริ่มมาแล้วค่ะ ที่จะไปถึง ความสำเร็จ ความ เบา ความเสร็จสิ้น ที่คุณวางไว้นะคะ เริ่มมาแล้วค่ะ แผนการที่คุณวางไว้ เก้าถ้วย มีสิทธิ์ที่จะอุดมสมบูรณ์ มีคนที่ มีเงินมีทองคนใจดีนะคะ คนที่จิตใจดีจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ หรือ เข้ามาสนับสนุน เข้ามาช่วยเหลือ เข้ามามีคนมี มีทรัพย์สมบัติน่ะ คุณจะต้องเกี่ยวข้องกับเขานะคะ เกี่ยวกับด้านการงานของคุณเลยนะคะ เรามาดูกัน ว่า หัวความคิดของคุณ อย่าวนไปวนมานะคะ อย่าคิดวนไปวนมา ลุกขึ้นมาค่ะ นี่นี่นี่คือตัวตนของคุณพร้อมเสมอที่จะลุกขึ้นมา แล้วก็ แรงบันดาลใจของคุณ ที่จะเอาชนะทุกอย่าง อย่าคิดอยู่แต่รอบๆนี้ ต้องออกมานะคะ ความคิดความคิดของคุณยังอยู่ในวง ในวงวงวังวนเดิม ถ้าคิดอยู่ในวังวนเดิมมันจะเหนื่อย แล้วก็ ทำให้ ก้าวไปช้านะคะ อนาคตของคุณจะเกี่ยวข้องกับเอกสาร ทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารอะไรนะคะตรวจดูให้ถ่องแท้ให้ดูดีให้ละเอียดนะคะ แต่บทสรุปของทั้งหมดที่ไพ่เปิดมา ความหมายของไพ่ก็คือว่าความยุติธรรมมีเสมอสำหรับคุณนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่จะให้ดูไว้ว่า เกี่ยวกับด้านการงาน การงานสิ่งที่คุณวางแผนไว้สิ่งที่คุณคิด และวางแผนไว้ จะต้องดูแลเกี่ยวกับเอกสารให้ ให้รอบคอบ นะคะ ต้องต้องต้องให้มันแฟร์ เกิดความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายนะคะขอให้คุณรับพลังงานนี้ไปเลยนะคะพลังงานของ คนที่ฉลาดนะคะคนที่ฉลาดนะคะที่แก้ปัญหาเก่ง แค่ ดูเอกสารให้รอบคอบนะคะงานคุณจะสำเร็จนะคะ ความฉลาดของคุณจะพาคุณไปชนะ ทุกอย่างที่ ที่ ที่คุณคิดและหวังไว้นะคะ นี่คือความความอดทนความฉลาดพาคุณไปอุดมสมบูรณ์นะคะคุณจะต้องได้พบได้เจอกับคนที่เขา หวังดีกับคุณนะคะ แต่ต้องดูแลเรื่องเอกสารนะคะความยุติธรรมมีเสมอสำหรับคุณนะคะนี่คือบทสรุปของคุณนะคะขอให้โชคดีโชคดีค่ะ